กว๊านพะเยา สวยมาก กว๊านพะเยา สุดลูกหูลูกตา ว้าว
มีที่ปั๊มน้ำด้วยอะ
กว๊านพะเยา เรือแยะเลย กว๊านพะเยาสวยมากเลยลูก
ใคร
ของซัวไม่อร่อยหรอก ได้ ใช่ไง ตลกใช่ เจ้าไปเจ้าตี บอกแล้วไง ให้รีบ ให้รีบ เห็นไหม ขี้ไม่ออกเลย
<laughs> Na yog nuav yog yug has nwg tas kom kiag kiag no nwg tseem khij tawm. Nwg ua le hov yuav tsum nwg muaj suav tas nwg yog no muaj xas ma thib thiab, yog leej twg xob leej nwg mas nwg thiaj txhua quav laib. Tsuas ho nwg tseem txhua laib.
เห็นไหม บอกให้รีบ ให้รีบ ไม่รีบ ขี้ไม่ออกแล้ว
มันตายอยู่ตรงไหน
มันตายเรายังไม่ถึง
มันตายอยู่ตรงนี้
ยังไม่ถึงหรอก
มันตายอยู่
กว๊านพะเยา nkauj kawg xwb. Yog txhob kub kub mas kuj zoo saib thiab yom. Kub dhau.
เราจะนั่งเรือที่ไหนอ่ะ
ไม่นั่งอ่ะ เดี๋ยวเมาเรืออ้วกแบบ
เมาเรืออ้วกแอบแอบ เขาบอกว่าเหม็น เขาก็เลยหนีออกจากรถ
กว๊านพะเยา mas กว้าง kawg. โอ้ โรงแรมก็มีอยู่ตรงนั้น
โรงแรมเหรอ อันนี้มันคือสระว่ายน้ำนั่นน่ะ ข้างบนน่ะ มา
แล้วเซไม่กินไอศกรีมเหรอ
ไม่กินหรอก
แม่ก็ซื้อมาให้แล้วเนี่ย
ซื้อสองชุดเหรอ
เราไปบ้านตาย
โอ้ nws pais de pais kuj pais mas txhob suab.
ไปบ้านตายอย่างเดียวเลย
Nws tsis kaam saib.
ไปบ้านตายอย่างเดียว ไปตั้งไป
Kub kub me nyuam quaj quaj.
ถ้างั้นกลับแล้วนะ
ถ้างั้นกลับดีกว่า น้ำแข็งแล้ว
ใช่เหรอ
สัตว์ตัวอะไรชื่ออะไร ว่า
ใช่ หนึ่ง สอง สาม เซ็ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง สาม ไป ไป แม่พาไปดูน้ำสิ เราไปดูใกล้ๆ ได้ไหม
เราไปดูใกล้ได้
ดูสิ ระวังพื้นลื่น เนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้นะ ระวังนะ
มันร้อนนะ
หันหน้าไปฝั่งโน้น
เราลงไปดูดีไหม
เห็นไหม
เราลงไปดูดีไหม
ไม่ดู ไม่ได้ โอ้ เซ็ง กว๊านพะเยา ไปอยู่ที่มันร่มๆ ตรงนั้น เดี๋ยวแม่มา ไปเลย กว๊านพะเยา mas กว้างสุดลูกหูลูกตาจริงเลย xeeb. โอ้ สวย kawg lawm, กว๊านพะเยา. Tso li no nej saib xwb tsis muaj maiv. เซ็ง ไม่ไปนะ ฮะ